อ้าวระวังระวัง
โซเซ
อุ้ยเก่งมากเลยดูสิ หลานใช่ปะ หลานใช่ปะ ไปสิเดินไปเดินไปเลย เดินไปเร็ว เดินไปหาลุงไปเดินไปหาลุงนกไป
ไปนู่นเรา
เดินไปหาลุงนกเลย
เนี่ยอะ โอ้โอ้
จะไปไหน ผีหลอกนะระวังนะ หันมาสิหันมา
เอามาสิ เอาหยิบแล้ว
หยิบอะไรก็ไม่รู้
ไม้
อ๋อมันจะเอาไม้ไปไล่หมา อย่างเหมือนที่ทำอ่ะ
โอ้
<laughs>
อะ
โอ้เขาจะไปเอาไม้ไปไล่หมาเหมือนจูดี้ทำอ่ะ
เหรอเมื่อกี้เหรอ
เราจะออกกันตอนไหนรอแม่อาบน้ำเสร็จ
รอแม่แป๊บนึง รอแม่เปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บนึง อามิกทำอะไร โอ้มันถือไม้ตลอดเวลาเลย น้องกิมมิกเนี่ย กิมมิกทำอะไรลูก มิก อามิก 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 อ่ะนั่งเลย
แม่จะดูกระเป๋าแม่เอามา <laughs> ดูเขานั่ง
ไปลูกปลากลับบ้านได้แล้วปลาดุกปะทำละ โอ้โหลุกขึ้นเลย